สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีให้ชื่อว่าหมูสับผัดสองขมค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่ใช้นะคะ หมูสับ สองร้อย กรัม เพกา หนึ่งร้อย กรัม ครึ่งลูกค่ะ ดอกแค สามสิบ กรัม พริกแกงเป็นพริกแกงเผ็ดโขลกเองค่ะ โขลกพอหยาบ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงรส มีน้ำตาลทรายขาว ผงชูรส น้ำมันสำหรับผัด วันนี้ใช้เป็นน้ำมันพืชแล้วก็ซอสหอยนางรม เครื่องปรุงรสนัวอีกอย่างก็เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมๆให้กับผัดด้วยกระเทียมอีกนิดหน่อยค่ะ ใช้เป็นกระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาล้างมาหั่นผักที่เราใช้ในวันนี้เป็นผักที่มีรสขมสองอย่าง นั่นก็คือเพกาหรือ ถ้าทางอีสานก็จะเรียกว่าหมากลิ้นฟ้าค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็เป็นดอกแคหั่นครึ่งก็ได้นะคะ เอาที่ทำให้เราเวลาผัดแล้วก็รับประทานง่ายค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลางก่อนนะคะ เติมน้ำมันผัดใส่ลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนค่ะ ผัดให้มีสีเหลืองกลิ่นหอม แล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่เราโขลกเองโขลกพอหยาบนะคะ พริกแกงจะเพิ่มจะลดก็ได้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าทานเผ็ดไม่ได้ก็ลด ถ้าทานเผ็ดมากก็ใส่เพิ่มลงไปได้อีกค่ะ เสร็จแล้วก็นำหมูสับลงไปผัดกับพริกแกงจนสุกดีค่อยมาเติมปรุงรสต่างๆลงไปนะคะหลังจากที่เราผัดหมูจนสุกดีเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาล ชูรส ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นี้เองค่ะ รสชาติถ้าใส่ลงไปประมาณนี้ตามที่แม่บ้านอยู่ที่เขียนให้ก็ถือว่ารสชาติกลมกล่อมกำลังดีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบหวานชอบเผ็ด ชอบเค็มกว่านี้ก็ปรับได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเติมผักลงไปค่ะ ขมที่หนึ่งก็คือเพกา เพกาจะสุกยากเราก็ใส่ผัดลงไปก่อนค่ะ ท่านเพื่อนที่ไม่ชอบรสขมมากก็ใช้วิธีนำไปลวกน้ำให้สุกก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะล้างความขมออกค่ะ การผัดถ้าความร้อนของไฟที่เราผัดมันงวดเราก็เติมน้ำลงไปสักนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ผัดง่ายแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไป เพกาพอเริ่มสุกนิ่มแล้วก็ค่อยนำ ขมที่สองนั่นก็คือดอกแคใส่ลงไปค่ะ การผัดเร่งไฟสูงนะคะ เราจะเร่งไฟให้สูงขึ้นตั้งแต่เริ่มนำหมูสับลงไปผัดแล้วค่ะ การผัดต้องใช้ไฟสูงจะทำให้ เมนูการผัดนั้นเสร็จรวดเร็วแล้วก็ รสชาติดีด้วยค่ะ นี่ก็พอผักสองอย่างสุกดีก็ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ปิดเตาไฟ ตักเสิร์ฟ เมนูอร่อยที่มีสรรพคุณ ช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเส้นเลือดได้ค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนชอบเมนูขมนี่ก็คือใช้ได้เลยอร่อยมาก ลองทำดูนะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยสมุนไพรรสขมสองอย่าง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยุกิทีด้วยนะคะใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ